ผมก็เป็นอีกเหมือนหลายๆคนนะฮะที่เวลาทำงานไปปุ๊บรู้สึกเอ๊ะทำไมตัวเองไม่เก่งทำไมตัวเองคิดไม่ได้เหมือนพี่ๆเขาตอนนั้นผมเรียนจบไปหนึ่งปีแล้วก็รู้สึกว่าเกิดปัญหานี้ในตัวเองฮะก็เลยอยากจะหาทางลัดหรือหาวิธีที่เราจะทำยังไงให้อัปเกรดตัวเองขึ้นทางด้านความคิดแล้วก็มุมมองในสิ่งต่างๆเพื่อเอาไปใช้ในการทำงานนะฮะผมก็เลือกที่จะเผอิญผมทำงานอยู่ในสายงานของการสื่อสารการตลาดและการโฆษณาก็เลยหาลองหาดูซิว่าการเรียนปริญญาโทมันน่าจะมีหลักสูตรที่ช่วยด้านวิธีคิดวิธีปฏิบัติหรือเปล่าก็มาเจอที่ธุรกิจบัณฑิตฮะว่ามีสาขาการสื่อสารการตลาดสอนอยู่ซึ่งที่อื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีหลักสูตรนี้ยิ่งดูเนื้อหาข้างในก็เขาพูดเรื่องของการใช้การตลาดยุคใหม่มากๆฮะทั้งอินเทอร์เน็ตดิจิตอลต่างๆซึ่งมันไม่ใช่หลักสูตรที่ล้าสมัยเราเลยคิดว่าเฮ้ยเนี่ยแหละมันคือทางลัดที่เราหามันคือบันไดที่เราหาว่าเนี่ยคือทางออกที่จะสอนวิธีคิดและวิธีทำให้เราได้นะฮะ เวลามาเรียนจริงก็เป็นอย่างนั้นเลยฮะคือว่าเราได้เจออาจารย์ที่มีความถนัดทางด้านวิชาการและวิชาชีพมันเป็นการรวมกันระหว่างความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์ฮะแล้วมันก็มาบวกรวมกับความรู้และประสบการณ์ของเราในการทำงานจริงแล้วก็ในปฏิเสธไม่ได้ว่าเพื่อนๆเราฮะอีก ยี่สิบถึงสามสิบ คนที่เรียนอยู่ในห้องอะฮะเขาก็มีมุมมองมีประสบการณ์มีความรู้ต่างจากเรา เมื่อเราเรียนมันในห้องเรียนมันเลยเป็นคลังความรู้ขนาดใหญ่เลยที่เราสามารถตักตวงเอาความรู้ความคิดต่างๆของทุกคนน่ะมาใช้กับตัวเราเองได้นี่คือนี่คือความพิเศษของผมว่าเป็นของธุรกิจบัณฑิตแหละที่สามารถเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มารวมกันมีหลักสูตรที่ทันสมัยมีอาจารย์ที่มีความถนัดทางวิชาการและวิชาชีพมีเพื่อนๆแล้วก็มีการคัดกรองเพื่อนร่วมชั้นของเราครับที่มีความตั้งใจเรียนแล้วก็อยากจะเรียนไปในสิ่งกับเราด้วยแล้วก็ที่สำคัญมีหลักสูตรที่ผมว่าทันสมัยแล้วก็มีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาก็ถ้าใครสนใจที่จะหาทางลัดนะครับหรือหาบันไดไปสู่ความสำเร็จในขั้นต่อไปของชีวิตแล้วก็ลองเลือกธุรกิจบัณฑิตอย่างผมดูสิครับผมว่าไม่น่าจะผิดหวังนะฮะสนใจก็ มีข้อมูลทุกอย่างแล้วก็ถ้าสนใจอยากเรียนจริงๆแล้วก็ผมว่าอาจารย์ทุกท่านที่ธุรกิจบัณฑิตก็พร้อมให้ความรู้นะฮะ เดินมาคุยกันครับ